สวัสดีค่ะ
ก็เอ่อหายหน้าหายตาไปค่อนข้างนานนะคะ
ค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้นะคะเมย์กับชีอะถ้าใครได้ติดตาม story IG เอยอะไรเอยรู้ว่าเราอะเที่ยวและกินอะเยอะมาก
โอ้จริงช่วงช่วงผ่านมาเนี่ยคือแบบเยอะ
เยอะ ใช่
แล้วก็ไม่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วก็งานก็เยอะ
ใช่
มันก็เลยเหมือนแบบเป็นช่วงปล่อยตัวปล่อยใจ
ลอง อ่าปล่อยตัวปล่อยใจลองคิดว่า เออเราเหนื่อยจากงาน
อืม
เดี๋ยวเราลองกินก็ได้เผื่อจะเพิ่มความสุขอะไรเงี้ยจนลืม่ไปเพื่อน
ใช ใช่
แล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาแบบเยอะมาก
ใช่
ของเมย์อะน้ำหนักประมาณห้าสิบสอง
ของชีเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ
ของยูห้าสิบ
ห้าสิบเออ
ห้าสิบกว่ากว่าเลยอะนั่นแหละก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ไหนลองมาดูแลตัวเองกันซิ แล้วก็ไปเจอ challenge ของเอ่อสลัดร้านหนึ่งมานะคะ ก็เป็นการกินสลัดทั้งหมด หก วันเขาก็จะจัดเป็นเซตเป็นคอร์สมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งมาให้เรา
อืม อืม
เราก็เลยเฮ้ย you แข่งกันลดน้ำหนักไหม
เอาจริงๆอ่ะชีไม่ได้แบบเพื่อนๆบอกว่าก็ผอมกันอยู่แล้วทำไมต้องลดแต่ว่าด้วยความที่แบบอ่ะตัวเรามันเปลี่ยนไปจริงๆคือรู้สึกได้ว่าแบบกางเกงมันฟิตขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วมันดูแบบ
เออเหมือนเรารู้ตัวแบบเอ้ยเราอยากจะกลับไปเป็นแบบเดิมอืม่ก็เลยมาทำ
ใช
challenge กัน
ใช่ เมย์กับชิก็เลยคุยกันว่าเราลองมาแข่งกันเล่นๆดูระหว่างหกวันเนี้ย
อืม
ถ้าใครชนะขอเงินหน่อย
อืม
<laughs> ก็เลยไปเจอร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า
อืม กินสลัดค่ะอืม
ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านสลัดที่แบบจัดคอร์สให้ให้คนอย่างเราอ่ะแบบ
อืม ใช่
อยากจะแบบเออลองกินคลีนอะไรอย่างเงี้ย
อยากดูแลตัวเองอยากลดน้ำหนักอยากกินคลีน
เออ
ก็เลยตัดสินใจลงคอร์สหกวันไป
ใช่ค่ะ ก็มันผ่านมาแล้วแหละเราก็จะพาเพื่อนอะไปนั่งย้อนดูว่า
อืม
หก วันที่ผ่านมาเราเป็นยังไงกันบ้าง Hi โอ้ยท้องร้องอะก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะเริ่ม challenge กินสลัดกันจับมือสำหรับ
เย้
คนไม่กินสลัดสองคนทำได้ไหมทำได้อยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้ว
ไปค่ะมื้อเช้า นี่ทางร้านก็ส่งมาให้เป็นกี่วันก่อนนะคะคุณ
สามวันจ้า
สามวันแรก
อือฮะ
มื้อเช้าก่อนแล้วกันเนาะเราเป็นสลัดผลไม้นะจ๊ะ
ไป
มาครับ อร่อยเลยอะนี่นะคะ มื้อเช้าก็หมดเกลี้ยง แต่ว่าอันนี้จะเหลือเพราะว่าจะทานตอนมื้อเช้าน้อยอยู่แล้วนะ
มาดูเมนูมื้อเที่ยงกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เที่ยงกว่าๆบ่ายแล้วเนาะ
เป็นเมนู
สลัดโซบะเย็น เขาบอกว่าอันเนี้ยน้ำน้ำสลัดอร่อยมาก
เนี่ย เฮ้ยมื้อเที่ยงนี้ชอบอะอะไรแบบเนี้ย
หืม
อืม
เหมือนกินชาบูเลยอะ
เออ
นี่นะ
ก็คือผักก็ไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบสลัดทั้งวันทุกวันอะไรอย่างนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัว
ใช่ อืม
กินคู่กับสาหร่าย
เขาจะผอมแล้วนะ
จริงเปล่า นี่นะคะ มื้อเที่ยงของเราหมดค่ะ ก็คือยังเหลือน้ำซุปอยู่ อร่อยมากน้ำซุปชีชอบมากมื้อเชี่ยม เออคือเพื่อนๆคือมันเยอะมากเลยเว้ยคือชีดอะพยายามจะกินให้หมดจริงแบบไม่งั้นอะเดี๋ยวเหลือมันเมื่อเช้าอะคือเสียดายมากตอนนี้แบบอิ่มมากๆเพื่อนๆแบบไม่ต้องกลัวว่ากินสลัดแล้วจะไม่อิ่มคืออันนี้คือแบบแน่น อ่ะน้อง
เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครับเขารู้สึกว่าเขาผอมมากตัวเบามาก เขาจะกินมื้อเย็นแล้ว
มื้อเย็นเป็นอะไรวันนี้ โอเค
นี่นะคะ ก็คือตามในเซตอ่ะเขาจะมีเป็นเฮ้ยอันนี้บลูเบอร์รี่ด้วย
เฮ้ยน่ากินนะอุ้ยลืมกินเฉยเลย
อันนี้เป็นของว่างระหว่างแบบช่วงบ่ายที่ใครหิวแต่เรากิน่บ่ายบ่ายกว่าๆแล้วเนาะ
ได้ไง ใช ใช
เดี๋ยว่เราจะกินเย็นนี้เลยแล้วกัน เนี่ยเขาแยกเนื้อกับผักมาให้อย่างดีเลย แต่ว่าเขาก็จะเขียนบอกเรานะว่าแบบเป็นคอร์ส เป็นสลัดเป็นต้องกินอันไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีมาก แล้วรู้สึกตั้งแต่สองมื้อที่กินมา รู้สึกว่ามัน มันกินไม่ยากเลยอะ
อือฮึ
อันนี้เราเอาอกไก่มาเข้า air fry สักนิดนึง เกลี้ยงครับ นี่ก็คือ คุณชีกำลัง เอาช้อนมาแกะโยเกิร์ตให้โยเกิร์ตเขาเหมือนแยกเป็นตัวกราโนล่ามาให้ข้างบนด้วย นี่นะฮะ น้องเมย์ผู้ไม่อิ่มก็จะกินโยเกิร์ตที่เขาให้มาเป็นอาหารว่างต่อ
กราโนล่ากับบลูเบอรี่
แบตจะหมด ชอบ
นี่นะคะ มื้อเย็นของเราค่ะ
ชิปอร่อยมาก
อือฮึ ไป จ้า เดี๋ยวเก็บให้จ้า
อร่อยมาก หมดอีกแล้ว อร่อยมากค่ะ ต้มยำกุ้ง มื้อเย็นนะฮะ สลัดโซบะอีกแล้ว ชอบมาก ร้านนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งสลัดนะคะ ส่งมาให้เราอะครั้งละสามวันก็คือเพื่อความสดใหม่ของผักแหละ ตอนแรกก็แอบกังวลว่าเราจะอิ่มหรือเปล่าอะกินแต่สลัดกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแล้วพอเขาส่งมาทีนึงเราก็แบบจัดตู้เย็นกันกระจายเลยเนาะ เพราะว่าเยอะมากนะคะ มันเพลินมากอะไปดูสามวันหลังต่อแล้วกัน เช้าของวันที่สี่นะคะ เราเอามื้อเช้ามารวมกับมื้อเที่ยงเพราะว่าเราตื่นสายแล้ว
อร่อยอีกแล้วทำไงดีตายจริง นี่นะคะสำหรับมื้อเย็นวันที่สี่
สลัดพิซซ่า
ของชอบคุณรถเมย์อีกแล้วสลัดพิซซ่า
ใช่นี่ก็เป็นน้ำสลัดที่เป็นซอสพิซซ่าเลยนะคะ แล้วก็เขาให้มากับแป้งตอร์ติญาแล้วก็มีชีส
อืม
อันนี้ไม่ชอบมาก
อืมเก่งมาก
อันนี้นะคะก็เป็นเช้าของวันสุดท้ายแล้ว ก็คือจะเป็นสลัดผลไม้นะคะ เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการกินสลัดหก day แล้วรู้สึกว่ายังไง
หกเดย์
รู้สึกตัวเบาๆไหม
ตัวเบาเพราะว่ากินแต่ผัก
เบาๆมากรู้สึกว่าการกินสลัดร้านเนี้ย มันไม่ไม่ทำให้เราเบื่อผักอะ
ใช
เพราะว่าเมย์เมย์ไม่เคยกินสลัดที่ไหนแล้วน้ำสลัดเขา
่
create ได้ขนาดนี้
อือฮึ
มากินเถอะพูดมากหิว
โอเค
เป็นยังไงกันบ้างคะ
<laughs> ไม่คือทุกคน
ดูแล้วอยากรู้น้ำหนักเราแล้วใช่ไหมว่าเราจะลดกันได้สักกี่กิโล
อืม
แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ลดเยอะขนาดว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ที่เมย์สังเกตและชี้สังเกตได้เลยคือขับถ่ายดีขึ้นมากๆ
ใช่
ตัวก็ดูเบามากๆ
ใช่
แล้วก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูก็หุ่นเมย์ปกติมันหนากว่านี้ แต่พอหันข้างมันจะมีชงมีเชฟนิดนึงเพิ่มขึ้นมานิดนึงอันเนี้ยเมย์คิดว่าสลัดหกเดย์เนี้ย
อืม อืม อืม
เหมาะกับคอร์สที่เร่งด่วนเช่นแบบอาทิตย์หน้าจะไปทะเลและ
อือฮึ
อาทิตย์หน้าจะไปงานแต่งเพื่อนและจะต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวและอะไรเงี้ย
อืม
แบบเนี้ยเหมาะเมย์ว่านะความความคิดเห็นเมย์นะ
ใช่ แต่สำหรับใครที่แบบว่าฉันไม่ได้อยากลดน้ำหนักแต่คือแบบอ่ะฉันอยากกินเพื่อสุขภาพอันนี้ก็ได้เพราะอาหารเขาอร่อยมากๆแล้วแบบไม่รู้ว่าเราชอบมากๆคือชีสอะชอบเลยอะ
เห็นไหม
เป็นคนไม่กินสลัดคือชอบ
คือ ใช่
แล้วคือชีสอะไปขายให้ทุกคนเลยเว้ยที่รู้จักว่ากินมันดีมากเลยเว้ยแต่เมนูที่ยูชอบที่สุดคืออะไร
เมนูที่เขาชอบที่สุดจะเป็นเมนูแกงกะหรี่แกงกะหรี่ไก่อร่อยมากมันแบบ
อืม อ๋อ เออรถเมย์ชอบมาก
หอมแล้ว
อืม
คือเมเมเมทานแบบหมดเกลี้ยงภายใน
อืม
ไม่น่าจะถึงสองนาทีอะ
อืม
อ่ะคุณชีชอบอะไร
ก็เมนูที่ชีชอบอ่ะชีชอบแซลมอนชอบมากแบบ
คือชอบกินปลาอยู่แล้วไง
มากๆชอบกินปลาแล้วมันมีความเผ็ดอ่ะด้วยของน้ำสลัดของเขาอ่ะ
อ๋อเออใช่แต่เขาจัดให้ครบนะเมว่ามันมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมีแบบมีความอร่อยด้วยอ่ะคือเป็นการกินสลัดครั้งแรกในชีวิตของเมขนาดเมชอบกินผักนะ
แล้วก็ happy อืม ใช่ อืม เหมือนกันอืม
แต่คุณชีน่ะทำได้ไงคือคนไม่ชอบกินผักอ่ะแล้วมากินอ่ะเออ
ใช่ ใช่เดี๋ยวชิดจะสั่งอีกแน่นอนชอบมากชอบมาก
ใช่ สั่งอีกเหมือนกัน โอเคค่ะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ
gleansalad ค่ะ
เราก็มีสลัดที่น่ากินเยอะมากจริงๆเพราะว่าเมกับชีสอะชอบมากจริงๆน้ำหนัก
อ่า
ตอนท้ายของเราก็ลดลงก็ถือว่า work ใช่ไหม
work สุขภาพดีด้วยขับถ่ายดี happy มากถ้าเพื่อนๆอยากลองก็ลอง
ติดตามช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวเราเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้สุขภาพดีกินสลัดกันนะจ๊ะบา
ใน IG อืม โอเค บา ย
ย